1 นาทีมีคำตอบกับ PPLearn คุณสมบัติที่ 2 ค่ะวันนี้เป็นเรื่องของเสน่ห์ค่ะ ผู้นำทุกท่าน หัวหน้าทุกท่านจะต้องมีออร่า ออร่ามาจากไหนเหรอคะ ก็มาจาก ภาษากาย ภาษาพูด และน้ำเสียงของเรานั่นเอง วันนี้ค่ะ หากคุณอยากเป็นคนที่มีเสน่ห์ เราจะต้องทำไมคะ สร้างความประทับใจตั้งแต่แรกพบเลย มองข้อดีของคน ส่งมอบเรื่องดีๆให้กับผู้คนค่ะ มีความสุขในทุกวัน แล้วก็สนุกขณะที่ทำกิจกรรมทำงานร่วมกับทีมงาน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เรายินดีให้คะแนนทุกคนเต็ม10ก่อนเสมอ แล้วอย่าเผลอไปคิดลบกับเขา ก็จะทำให้เสน่ห์ตัวเรานั้นขยายออร่าไปมากขึ้นนะคะ ทำอย่างไรให้เราเป็นความหวังของผู้คน ทำอย่างไรให้ลูกน้องสามารถพึ่งพาเราได้ เราสามารถที่จะแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเขาจากหัวใจด้วยความเต็มใจ ดังนั้นค่ะ การสร้างเสน่ห์เป็นสิ่งที่จำเป็นและมันเท่มากสำหรับผู้นำและหัวหน้างานที่มีคุณภาพ ยกระดับตัวเองและทีมงานได้อย่างยอดเยี่ยม เช่นคุณ